กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมผมก็นี่เตรียมเอาคันนี้ไปส่งมอบนะครับซึ่งเป็นรถคอกซิ่งบรรทุก5ตันนะ คันนี้เป็นของลูกค้านะครับก็อยู่จังหวัดสุรินทร์เอาไปวิ่งค้าขายถ้าผมจำไม่ผิดลูกค้าขายเป็นกล้วยนะครับขายกล้วยอยู่นะครับก็ เอาไปแบกไปบรรทุกนะครับจริงๆลูกค้ามีคันเก่าอยู่แล้วนะคันหนึ่งแต่ว่าด้วยอายุการใช้งานที่เยอะนะครับลูกค้าก็เลยอ่ะ เปลี่ยนคันใหม่แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูลูกค้าชอบในความเป็นสีเทาแล้วก็โทนดำนะเพราะว่าวันนั้นลูกค้ามี4ประตูขับมาผมเห็นลูกค้าก็ใส่ล้อดำนะก็เลยไม่ทิ้งแนวการแต่งเดิม นะครับนี่บรรทุก5ตันนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็นสีเทาโอเพกล้อดำหมดเลยลูกค้าใช้เป็นแม็กหน้าแม็กหลังเลยนะเพราะว่าระบายความร้อนได้ดีนะครับไม่ต้องจอดพักเวลาที่เราเบรกเยอะๆหรือลงเขานะครับนี่มันจะมีช่องลมเห็นไหม เนี่ยที่ทำให้อากาศเข้าไปถ่ายเทความร้อนได้ นะครับถ่ายเทความร้อนได้นี่ นะครับล้อหน้าก็ ใหญ่เหมือนกันสำหรับช่องลมที่อากาศจะเข้าไประบายความร้อนของเบรก นะครับเป็นแม็ก SSR นะครับข้างหน้าส่วนข้างหลังเป็นแม็กบรรทุก Lenso นะครับเป็นแม็กบรรทุก Lenso แล้วก็นี่ มีเสริมแหนบนะครับ20 มิลข้างละ5ตัวพร้อมชุดโช้คไฟพร้อมสกี เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อ นะครับ ตัวคอกก็ ไซส์มาตรฐานนะครับของช่างบึ้งราชบุรี10ชั้นครึ่งหรือเมตร35นะครับเมตร35นี่ เป็นไงสวยไหม ปะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อกันเลยแล้วกันลูกค้าให้ไปถึงก่อน9โมงนี่ก็มาถึงบุรีรัมย์แล้วเวลาก็ประมาณ 7:40 นะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ก็มาถึงแล้วนะครับซึ่งที่ลูกค้าแชร์ location ไว้เราเข้าไปไม่ได้นะคุณผู้ชมพอดีลูกค้าบอกว่าเขาทำทางอยู่นี่ครับลูกค้าก็เลยมาเอามอไซค์มารับนะ <laughs> แล้วก็ขับน้ำอยู่แต่ก็ไม่ไกลแล้วเมื่อกี้จับ GPS จากตรงที่นัดเจอกันตรงหน้าศูนย์รถก็แค่นิดเดียวครับ ก็มาเดี๋ยวผมพาพี่เช็คอุปกรณ์เนาะนะครับ ก็ล้อแม็กหน้าเนาะพี่เนาะเป็น SSR สีดำนะครับแล้วก็ยาง235 50ซึ่งอันเนี้ยที่ผมต้องใส่ยาง235 50เพราะว่าเผื่อวันหนึ่งพี่เปลี่ยนยางใช่ไหม พยายามยึดเบอร์50ไว้ก่อนมันจะจบเรื่องปัญหา ABS ไฟโชว์เพราะว่าถ้าใส่ยางเล็กกว่านี้นะครับล้อหน้ากับล้อหลังอ่ะการหมุนรอบมันไม่เท่ากันแล้วไมล์มันจะเพี้ยนแล้วพอมันเพี้ยนปุ๊บมันจะชอบพาแบบ ABS ไฟโชว์เหมือนล้อวิ่งไม่เท่ากันอย่างเงี้ยพี่ นะครับ แล้วก็ตัวคอกเนาะเมตร35นะครับพี่งานช่างบึ้งเนาะนะครับคอกเหล็กแซมเลดนะครับแล้วก็อันนี้ ดามกระบะบนล่างนะครับพี่เหล็กตัวครอบดามให้เรียบร้อย นะครับก็ดามบนดามล่างเลยแต่ว่าข้างบนเนี่ยเรากระบะ liner มันจะคุมแล้วมันจะมองไม่เห็น นะครับนี่ครับจะมีทุกช่องตรง ตรงสันที่ว่ามันยึดกับแชสซีเนาะนะครับ ล้อแม็กบรรทุก Lenso นะครับพี่เพลาลอย Pro แล้วก็ยาง XCD ก็คืออันนี้ของใหม่ทั้งหมด
ครับ
เนาะนะครับแล้วก็ย้ายหูแหนบหน้านะครับพี่ขึ้น1นิ้วเนาะ นะครับแล้วก็แหนบที่ใส่นะครับพี่ก็จะเป็น แหนบ20มิลเนาะข้างละ5ตัว
ครับ
นะครับแล้วก็มีชุดโช้คไขว้สกีเรียบร้อยหมด นะครับอันนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ย อาจจะไม่ได้เติมลมมาแบบสำหรับบรรทุกนะพี่เติมมาอยู่ประมาณสัก70ประมาณนี้แต่ถ้าพี่บรรทุก
อ๋อครับ
3-4 ตันอะไรพี่เติมเพิ่มหน่อย
ครับครับ
เนาะแต่ยางหน้าก็ปกตินะครับเติมอาจจะเติมแค่ยางหลัง
ครับ
อันนี้ต้องหาที่เก็บเพลาด้วยเนี่ยพี่
ครับผมอ๋อที่ โรงนั้นมีที่ว่าง
อ๋อมีที่เก็บใช่ไหมครับ
มีที่เก็บมีที่จอดอยู่
มีอะไรไปต่อทำอะไรไหมล่ะพี่เพลา เก็บไว้ก่อนใช่ไหม
เก็บไว้ก่อนยังไม่มี
<laughs> จริงๆอ่ะมัน turn มันไม่ค่อยมีราคาเพลาอ่ะ ผมก็เลย ราคาที่ตัดให้ส่วนใหญ่ก็จะ turn แค่ล้อ เพราะเพลาเนี่ยเขารับซื้ออยู่แค่ประมาณ 2,000 2,500 เอง มันถูกมากครับพี่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเก็บเพราะว่าตอนเนี้ยเพลาเดิมอ่ะมันเยอะมากเพราะว่ารถออกมาก็เปลี่ยนเพลาลอยเพลาลอยเนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่ขึ้นนั่งฝั่งคนขับเลยครับเดี๋ยวผมอธิบายข้างในนิดนึง อันนี้ก็เกียร์นะพี่เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็สอดนิ้วยกนะครับถ้ารุ่นนี้เนาะ
อืมครับ
สอดนิ้วยกดันซ้ายสุดผลัดขึ้นไปข้างหน้า
อ๋อนี่คือเกียร์ถอย
เกียร์ถอยครับนอกนั้นก็เข้าเกียร์ปกติเลยนะครับเกียร์มี6เกียร์
ธรรมดา
นะครับแอร์ก็เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดแล้วก็ปุ่ม AC ตัวนี้นะครับพี่เวลาที่เราจะให้แอร์เย็นเราต้องกดให้ไฟติดด้วย
อืม
นะครับเก๊ะใส่ของสมุดรับประกันผมใส่ไว้ให้ในนี้หมดแล้ว
ครับ
นะครับพี่แล้วก็เครื่องมือแม่แรงก็อยู่ด้านหลังพนักพิงเบาะ
อ๋อ ครับ
นะครับพี่อันเนี้ยมีเบรกมือแต่ถ้าเวลาที่เราบรรทุกหนักจริงแล้วพี่จอดบนเนินจะดึงเบรกมืออย่างเดียว แนะนำให้ใส่เกียร์ช่วยด้วยเนาะเพราะบางทีรถหนักๆบางทีเบรกมือ
อ๋อครับ ใช่
เราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะ 100% ไหมเพราะรถมันหนักเนี่ยครับ พวงมาลัยก็ปรับดึงเข้าดึงออกได้หมดนะครับพี่เนาะ ตามการใช้งานความถนัดได้เลย กระจกก็ปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าทั้งหมดครับ
ครับ
ก็อันนี้เดี๋ยวพี่ใช้งานดูก่อนถ้าสมมุติอะไรยังไงก็โทรหาผมอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะอันนี้มีวิ่งไปแถวปากช่องหรือว่าอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่ส่วนใหญ่เวลาถ้าไปเอาของ
ไม่ค่อยได้วิ่งไปครับวิ่งโซนทางนี้
วิ่งโซน ทางอีสานหมดเลยขึ้นหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าถ้าสมมุติแบบมีโอกาสวิ่งผ่านปากช่องอย่างเงี้ย พี่สามารถเอาเข้าไปให้อู่เขาเช็คช่วงล่างให้หลังจากใช้งานไปแล้วก็ได้
อ๋อ
เนาะเขาก็ดูแลหลังการขายให้แล้วก็ เดี๋ยวผมดูเอกสารให้นิดนึง อันนี้นะครับพี่จะเป็นเอกสารของทางอู่เนาะ ที่จะเป็นแบบพวกบอกในเรื่องของอัตราการขันน็อตหรือว่าอะไรต่างๆนะครับพี่แล้วก็
อืม
รับประกันอย่างเช่นเสื้อเพลา1ปี 50,000 โลอย่างเงี้ยครับ
อืม
อะไรลูกยางต่างๆ6เดือนหรือ 20,000 โล
ครับ
เนาะเนี่ยครับก็จะมีการรับประกันแต่ละอย่าง ให้พี่อันนี้พี่ก็เก็บไว้ก็ได้ร้านก็ ร้านปอปานะครับพี่
ครับ
ที่เป็นร้านที่ทำให้เราเนาะก็ถ้ามีอะไรติดต่อผ่านผมหรือโทรเข้าเบอร์โทรที่ร้านเลยก็ได้
อืม
นะครับนี่ผมเก็บไว้ให้ในรถครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมรีบเร่งจดทะเบียนให้อีกทีนึงเพราะว่าถามว่าป้ายแดงเนี่ยเรามีป้ายแดงมีสมุดคุมถูกกฎหมายทุกอย่างแต่ว่าเนื่องด้วยรถเราต่ออุปกรณ์ก่อนได้ป้ายขาวคือตำรวจอาจจะเรียกได้เนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติได้ป้ายขาวแล้วก็คือไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ยังไงคือป้ายแดงทุกอย่างถูกต้องหมด
ครับผม
ครับพี่โอเคครับ
แล้ว นี่ถ้าต่อทะเบียนนี้คือต่อที่ ได้ทะเบียน
ได้หมดเลยครับพี่ถ้าหมายถึงว่าถ้าต่อทะเบียนปีต่อไปอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ต่อที่นี่ได้หมดเลย
ได้นั่น อืม
เอารถเข้าเช็คที่นี่ก็ได้ที่ศูนย์อีซูซุที่นี่ทั่วประเทศต้องบอกว่าเงื่อนไขเดียวกันทั่วประเทศ
อืม
เอาเข้าเช็คระยะ6เดือนหรือ10,000โลแต่พี่ใช้รถเยอะถึง10,000โลก่อนอยู่แล้วก็เอาเข้ารอบ
ครับ
10,000 โล นะครับประมาณนั้นครับพี่ แล้วก็ต่อประกันอะไรได้หมดถือว่าถ้าสมมุติว่าจะให้ผมอำนวยความสะดวกให้ก็โทรหาผมก็ได้ต่อผ่านทางศูนย์ผมก็โอนเงินไปแล้วเขาก็จะส่งเอกสารกลับมาให้เราอย่างนี้ก็ได้ ครับผม โอเคครับ นี่นะครับลูกค้าก็เอาไปวิ่งบรรทุกกล้วยนะครับแบบนี้ก็บรรทุก 4-5 ตันได้สบายนะฮะคุณผู้ชม ส่งถึงมือลูกค้าเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับเผื่อท่านใดอยากใช้บริการก็ติดต่อเซลล์ต้นได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผม สวัสดีครับ